ฮัลโหล
มีพาอังญ่ามาทานคาเฟ่
คิดว่ามาทานควายใหญ่
ร้านควายใหญ่
พ่อเป็นจะแซ่บเนาะ
เขา
ชื่อร้านอะไร
เขาบอกว่าพามากินควายใหญ่เป็นเบาแต่แซ่บเนาะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านอะไร
ควายใหญ่
ทำสวยๆดี
ควายใหญ่ค่ะ
เอ้ย
มากเออเอาไปเลยร้อยไลค์
พี่หนุ่มขำเก็บอาการ
คนควายอันเจ้าก็แปลกๆเนาะให้ถ่ายรูปไหมถ่ายก็ยังบ่ถ่ายไปถ่ายกับควายเป็นไหมเห็นหน้าเหมือนกันใช่ไหมไม่ให้ไปถ่ายคู่น่ะ same same ใช่ไหม
น่ารักตาฮักไปตาฮัก
Thank you very much. Thank you เชอ
อืมแต่ฮักกระดอก
อันชื่อว่าหน้าข่อยขึ้นหน้าควายก็ว่าโลดให้ให้กินคน
รู้จักไหมหากินคนอ่ะพี่
อืมแปลว่า
หากินคนก็หาตัวหากินไหมหากินโรคหาโรคอะไรอย่างเงี้ยกินไง
อืม อืม
มันนอกเขาจะพูดหากินคน
ถ้าเป็นภาษาใต้ก็อีกแบบนั้นเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
อย่าแปม
อืม
yes ma'am
อืม Yes ma'am ขึ้นละ
เอ็กซ์แมน
<laughs> เอาพักแป๊บ พักกองแป๊บ
เออพักแป๊บ พักพักกองแป๊บนึงคนไปห้องน้ำมาลองปล่อยลองไปห้องน้ำปล่อยไปห้องน้ำคนเดียวมาแล้วมาแล้วพี่ก้าพี่ก้าดูดูเออได้อยู่ตัวเนี่ยถ้าเห็นเป็นปล่อยไปห้องน้ำคนเดียว นางมีความสุขเพิ่นเอออารมณ์ดีดีได้อพี่น้องเบ้าเบิดมือเบ้าจนว่าบ่เมื่อยบ่ซั่นดอกลมเข้าท้องหลายแต่เข้าห้องน้ำเร็วมากเลยนะอังย่าน่ะ
เราไปตดเปล่าวะ
เอออังย่า
เข้าไปตดเหรอ
ว่า
ทำไมอยู่เข้าห้องน้ำเร็วจังอ่ะ
ภาษาไปเหี่ยว
อ๋อเหี่ยวก็หูอยู่ว่าเหี่ยวก็สิเหี่ยวอย่างเร็ว
ย่างไปโรงแรมอันมีผู้หญิงผู้หนึ่งก็ไปก็ไปเหี่ยวก่อนแล้วเว้าหยอกเขาเจ้ามีแหนบบ่ยืมแน่ซะเส้นหยังล่ะซะยืมลบผมงอกซะโอ๊ยบ่ข่อยบ่ได้เอามา
ไปถามกับเจ้าไหม
ไปถามเขาเหรอ
เขาเจ้าหัวว่าซั่น
อืม
มีแหนบบ่ยืมแด่สิก็
อืม
อันพวกนั้นพวกที่นั่งเหี่ยวก็นั่งนั่นพร้อมส่องกระจกอยู่
อืม
อันเจ้าเส้นหยังล่ะซั่นยืมลบผมงอกเลยซั่นบ่ข่อยบ่ได้เอามาซั่น
อิ่มไปบัดนี้สิเช็คบิลแล้วเด้สิ
จ้า
สิเมื่อบ้านพาหลาไปส่งยามมันมืด
บีอิ่มแล้วครับอิ่มแล้วจ้า
โอเค you happy
happy อันเขาเจ้ายืนส่องกระจกอยู่นะที่ยืมรถผมงอกเลยใช่บอกเขาไปเอามาฉัน แล้วหัวเสีย
เขาก็สิงงตัวเนาะอยู่ดีไปถามหาแหนบลกผมงอกเนาะหือสัว
แล้วหัวเสีย
อ่า
แล้วหัวเสีย
โอเค
ฮะ
แล้วจะบอกพี่น้องเด้อ บอกพี่น้องเด้อสิกลับบ้านแล้ว
พี่น้องเอ้ยสิกลับมาแล้ว
คลิป คลิปนี้เพิ่นอันคลิปนี้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง
คลิปนี้สนิทเนาะจ้า
มื้อหน้าพ้อกันใหม่
คลิปหน้าพอกันไหมจะลืมติดตามอังญ่าพาเพลินไปเรื่อยๆนะคะ
บ่ ช่อง TikTok ช่อง
ช่อง TikTok
อืมช่อง TikTok ด้วยนะจ๊ะ งงงงมึงหนามึงงง
ช่อง TikTok ด้วยนะจ๊ะ
จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะอาวิดาเซนเจ กระพุ้งน้ำหมากแกโดนอยู่บุญ กระพุ้งน้ำหมากก็ได้ พูดกระพุ้งน้ำหมาก เอ้าใช่หรอเอ้า เอ้า กระพุ้งน้ำหมากอยู่เลยยาย
ได้มาหาใหม่ได้มาหาใหม่เด้อได้มาหาใหม่เด้อมาหาใหม่
โอ้ยพี่แม่กระพุ้งน้ำหมากก็ได้โอ้ย อืออือ โอ้ยมัดเกียง
ยายจะขนของแกเก็บกันเก็บเก็บของขึ้นบ้าน
ก็เอ้าใส่หรอ ใส่หรอ ไม่อย่างอีก
มัดเพิ่นมัดเพิ่น
ไปฮอดใส่มาละผม ไปฮอดใส่ อันร้านยังก็ เนาะ แม่นบ่
เอ๊ะถึงแล้วอังญ่าได้มาหาไหม ถ้าพี่กาเพิ่น
โอ้ยดิ
เนี่ยจับไม้จับซอย ยกซอยกันหนึ่งสองสามอึ๊บ
จ้า
อึ๊บ
ใส่หรอ อืม บ่แม่นได้อันพี่พี่พี่ พี่จุ๋มจับไว้เด้อจับไว้จับไว้จับไว้
เออจับไปแล้วจับไปแล้ว
เรือนเฮา
ได้บ่
ได้
ได้ไหมบ่บ่บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
โอ้ ได้เลยจ้า
ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก
เอาไม่โว้ย
อืม
ได้เลยจ้า
ไปก่อนนะ
จ้า
อังญ่า
ขอบคุณค่ะ
Auf Wiedersehen.
เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็มมาลาไปเที่ยวไหม
ไปซื้อกาแฟขอบคุณครับ
Auf Wiedersehen.
เอาไปเซนที่
มาหาไม่เด้อบอกเพิ่นแหน่บอกที่น่ะ
แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
มาใหม่จ้า
อย่าลืมติดตาม จอมอังย่า
ใครเนี่ย ชื่ออะไรจำได้ไหมเนี่ย
กา
มาจากไหน มาจากไหนครับ
ชลบุรี
เออน่ารักที่สุด
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
พี่ก้ามาจากชลบุรีจ้า
โอเค เดี๋ยวมาหาใหม่นะ
เนะขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเอง
ชีส
ดูแลตัวเองดี
ไว้หล่อหลับตลอดเลยนะหล่อน ตอนเงา เราแล้วตอดเงา หล่อน please อย่าตอดเงา
ต่อย
ๆไปเรียกซิไปเรียกฝั่งนู้นสิ
ฮ่า
ไปเรียกซิไปเรียก
ตอดเงางอกงอกเลย
ไปเรียกซิฝั่งนู้นน่ะ เดินเดินไปทักฝั่งนู้นนี่เดิน
อ๋อหลับ
บ๊ายบาย
บายเอาไปเซ
Auf
น
ครับ
Wiedersehen.
จ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้า อ่าหลับเฉยๆนะยะ หล่อนอย่าตอดเงานำ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าตอดเงา
แปลว่าอะไรอ่ะ
เลย
ตัดสับพงกสับพงก
เซลเซลเซลอ๋อถอดเงา
เอาไปเซน
คิดถึงเลยอ่ะ
นี่แหละ
แม่ please อย่าตอดเงา
คือพอเขาแบบทั้งวันมันจะมีมันจะมีพ่อกลับ
นอนหลับนอนนานแล้วตอดเงา
หัวเราะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามอังญ่าพาเพลินตลอดไปนะคะ
บ๊ายบา
เอฟซี
ย
บาย please หล่อนอย่าตอดเงา
<laughs> มาเลี้ยวหรอก
นั่งให้มัน
โอ้ยเนาะ